5, 4, 3, 2, 1.
อยู่กับผมนัทคุงนะครับใน CON GCaster หรือ CON GCaster ครับผม วันนี้ Ragnarok นะครับได้เปิดเซิร์ฟใหม่ นะฮะ ก็คือเซิร์ฟ Iris นะครับ จริงๆแล้วปกติเนี่ยผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟของ Odin แต่วันนี้มาใหม่ผมก็เลยมาเริ่มซีรีส์ ของคนนี้ใหม่ดีกว่านะครับ ชื่อตัวว่าผู้บ่าวเป็นแอส นะครับผมเดี๋ยวผมเซตเสียงแป๊บหนึ่ง นะครับ ผู้บ่าวเป็นแอสแน่นอนชื่อก็บอกแล้วเป็นแอสฉะนั้นก่อนเป็นแอสก็ต้องเป็นโจรสิครับ นะครับ โอ้โหโนวิดมาเริ่มกันเยอะเหลือเกิน เอายังไง ปิดเอฟเฟกต์ก่อนดีกว่า นะครับ โอเค มาวันนี้เราจะมาเริ่มที่ job 10นะครับ ว้ามรณะหรือเปล่าเนี่ย ยังไง เข้าเลยแล้วกัน ฮึบ จะเด้งไหมหนอ แม่ไม่เด้งนะครับ โอเคครับผม ทีนี้วาร์ปไม่เด้งวาร์ปไม่หลุดหรือยังไง นะครับกระตุกนิดหน่อยนะครับแหลก มาเราก็มาคุยกับคนนี้กันเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะเป็นสอนคำสั่ง ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็คุยนิดนึง นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยเลยเริ่มต้นการฝึกนะครับ แน่นอนเราจะเป็นโจร วันนี้เซิร์ฟเปิดวันแรกนะครับ อัตราคูณในเซิร์ฟนี้ก็คือเป็น250นะครับอัตราประสบการณ์แล้วก็อัตราการ drop item ก็เป็น250นะครับสำหรับเซิร์ฟ Iris นะครับ เราก็คุยกันไปเรื่อยๆ quest เนี่ยที่ทำในนี้ควรจะทำให้ครบนะครับ ต้องทำให้ครบนะถ้าทำไม่ครบเนี่ยคุณจะเสียแบบ เลส อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งเลสทั้ง B wing ไฟ wing นะครับ คุณจะพลาดหมดเลยนะครับ เนี่ยครับพอเราเข้ามาก็ต้องมาคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปคุยกับคนข้างบนนะครับ ก็ทำ skill First Aid นะครับ อ๋อยังไม่ผ่านในคนนี้เลยเหรอ ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมโอเคใช่ใส่เสื้อผ้า ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับคนนี้ครับคนที่ทำ skill First Aid ให้เรานะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ลืมคุยแม่โทษทีครับ โอเค ทีนี้เราก็ไป First Aid นะครับ ซีรีส์นี้เราก็จะเล่นกันยาวๆนะครับ ดูการเจริญเติบโตของผู้บ่าวเป็นแอสครับ ทีนี้เราก็ได้ skill First Aid มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ได้ skill First Aid มาแล้ว นะครับ ทีนี้อัพ skill ไปพลางๆก่อนเนาะ อัพ basic skill ไปก่อนนะครับ status เนี่ยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเป็นโจรนะ ก็ดูว่าเวลาคุณจะเป็นโจรเนี่ยคุณจะเล่นสไตล์แบบไหนนะครับสำหรับผมเนี่ย <coughs> ก็คือผมคงจะเน้น Dex เนี่ยผมคงจะไว้ที่ 30 นะ Dex เนี่ยผมจะไว้ที่ 30 ก่อนนะครับ จะเน้น Strength กับ AGI เนี่ยผมจะเอาสัก 30ถึง40 นะครับ ที่เหลืออัพ AGI รัวๆ เพราะว่าจะได้ตีเร็วด้วยแล้วก็หลบได้เยอะนะครับ ทีนี้ไปห้องต่อไป นี่ครับวันแรกกับการเป็น novice เราต้องมาคุยกับคนที่ชื่อช็อกโกแลตก่อนนะครับ โอเค คุยกับช็อกโกแลตเสร็จปุ๊บก็มาคุยนี่ครับกับคาฟ้า อ้าวยังไม่เสร็จเหรอมาคุยอีกรอบนึง เดี๋ยวนะ อ๋อยังไม่ได้คุยกับคนที่ชื่อเบลดเมื่อกี้อะไรวะ ลืม แม่โอเคได้ชุด novice แล้วนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ Novice Adventure Suit เนี่ยใช้ไปเลยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับใช้ได้ยาวๆเลยยันเลเวล 50-60 เลยนะครับเพราะว่า novice Suit ตัวนี้เนี่ยมีพลังป้องกันถึง 45 นะครับเยอะกว่าหลายๆชุดด้วยก็ใส่ไว้ก่อนได้ยาวๆนะครับ ทีนี้เราคุยกับช็อกโกแลตเสร็จแล้วคุยกับคาฟ้าต่อนะครับ คุยกับคาฟ้าไป enter รัวๆยาวๆนะครับแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับพอจบแล้วมาคุยกับคนนี้ครับซอนด้า นะครับผมซอนด้าเสร็จปุ๊บนี่มาคุยกับโซเยอร์ต่อ เดี๋ยวเสร็จกลับมาคุยกับช็อกโกแลตต่อ พอคุยกับช็อกโกแลตเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะ warp ให้เราไปที่ตีมอนนะครับเพื่อเก็บ job 10โอ้โหคนเยอะมาก นะครับเราก็มา up skill กันก่อนนะครับ ทีนี้ของที่เราได้มานะครับนี่มี เปิดคลังคาฟ้าฟรีรับฝากของเนี่ย50ใบแล้วก็ warp ฟรีอีก50ใบนะครับ ทีนี้เราก็ มาใส่ไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมถ้าเรา quest อันแรกอันนี้นะครับทำ quest ได้ครบเนี่ยถ้าเรามาอยู่ training ground เนี่ยมันเป็น job 10เนี่ยเห็นไหมได้ novice potion นะครับหรือ red potion เนี่ย500ขวดเลยนะโอ้ประหยัดตังค์ไปตั้งเยอะนะครับ นี่แล้วก็มาคุยกับเบสคนนี้นะครับ คุยมาเราจะได้เพิ่มอีก100ขวดแน่ โอ้โหเป็น600อันเก่ายังได้แค่เท่าไหร่เอง อันเก่านี่ยังได้แค่500ขวดอันนี้ได้เพิ่มถึง600โอ้โหคนเยอะ quest แรกเนี่ยที่เรามาทำเนี่ยเมื่อเราคุยกับเบสเสร็จเนี่ยเราต้องมาตีโปลิงนะ เพื่อเก็บเจโลปี้นะครับ คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆนะครับ โอ้แล้วจะได้ตีไหมเนี่ยโปลิงเนี่ย ทำไมเราไม่รอคนน้อยแล้วค่อยมา cast ล่ะ นี่ cast ไปไหนโปลิงจ๋านี่แน่จิ้มเก็บเทโลฟี่ ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเอากี่ตัวนะ ครับ ดูก่อนอ๋อเอาตัวเดียวนะครับ เอาตัวเดียวใช่ไหมเอาตัวเดียวแล้วก็ไปสิครับ จิ้มอีกตัวจิ้มตัวแถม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 นี่แน่จิ้มเก็บเทโลฟี่อยู่ไหนอยู่ไหน จิ้มแล้วเก็บ เนี่ยโอ้โหสติลชอนชอนเนี่ยบางทีเนี่ยครับสติลชอนชอนเป็นตัวที่กวนมากนะกวนแบบกวนเวอร์ นะครับผม ทำให้แบบว่าการเก็บของในทำ quest ใน training ground เนี่ย มีปัญหาอย่างมากนะครับ โอเคทีนี้ผมยังไม่ได้อัพ stat ผมอัพไว้อย่างนี้ก่อน นะครับ อัพ strength ไปก่อนนะครับอันนี้สไตล์ผมนะแล้วแต่สไตล์แต่ละคนผมอาจจะเล่นจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ไปอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับ คนจะเยอะไปไหน ทีนี้พอเราคุยกับ mage เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาเมื่อกี้น่าจะเห็นกันอยู่ก็คือนี่ครับ Novice Cutter Novice Cutter เนี่ยนะครับ พลังโจมตี50เลยนะก็ยังเก็บได้ใช้ยาวๆอยู่นะครับถ้าใครรวยมีตังเนี่ยก็ค่อยไปซื้อพวกสกิโตดามาคัตนะครับสำหรับโจรนะ basic skill point ก็นี่ครับเรียบร้อย ทีเนี้ยมันจะมีคนยืนอยู่ตรงเนี้ยจะมี NPC อยู่6คน6อาชีพนะครับก็มีสว Swordsman นะครับอาโค โจรพ่อค้า archer แล้วก็ mage ซึ่งอาโคเนี่ยครับที่เขียนว่า none เนี่ยกับ archer เนี่ยจะไม่มี quest ให้ทำนะครับจะมี mage นะครับนี่ภารกิจให้ทำ อันนี้ก็คือเราจะไปฆ่า กระต่ายนะครับหรือ lunatic พ่อค้า นะครับ quest ของพ่อค้าคือเก็บของพวกนี้เอามาขายให้ได้300ซันนีนะครับส่วนโจร <coughs> ก็ไปตีไม้นะครับไปตีวีโวเนี่ย นะครับแล้วก็นำลากไม้มา5อันนะครับ ส่วน นี่ คนที่จะพาไปเปลี่ยนเป็น swordsman นะครับหรือนักดาบเนี่ยก็จะต้องไปตีคุกกี้นะครับผม4อัน4 quest นะครับ ทีนี้เราก็ไปแย่งกับชาวบ้านตีเขาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเล่นผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเปลี่ยนอาชีพครับ แหลกมาก ผม job เสร็จแล้วผมต้องการมาเป็นโจรผมก็นี่เลยกดข้ามไปเลยนะครับมากดที่ thief นะ NPC thief แล้วเราก็เนี่ยครับข้าต้องการจะเปลี่ยนเป็น thief เราก็ไปเลยครับเราเยงกันไป thief guild เลยใช่ข้าต้องการ ครับ มันก็จะถอดของให้เรานะครับ โอ้โห ใช้เวลานานมากแทบเป็นชั่วโมงครับ โอ้โห กว่าจะมาที่นี่นะครับ ถ้าเราไปเล่นเองเนี่ยดูนะครับ quest ที่เราได้มาเนี่ย ครั้งนี้นะครับเซิร์ฟใหม่เนี่ยให้ Novice Potion ถึง 800 ขวดเลยนะครับ Fire Wing เท่าเดิม 250 แล้วก็ Bee Wing เนี่ยให้มาที่ 60 อันนะครับ ทำ quest เนี่ยได้ก็ได้นี่หินตีบวกอาวุธเลเวล1มา 7 ชิ้นนะครับ เราสามารถทำได้ถึงบวก 7 นะ นี่ก็ใส่ของไปก่อนนะครับ อะไรที่ใส่ได้แล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนอาชีพเป็นโจรเนี่ยของที่ผมเก็บได้มานะครับ คนน่าจะเยอะนะครับ โอเค แล้วทีนี้นะครับพอเรามาถึงที่สมาคมทีฟแล้วเนี่ย แล้วเราก็เดินมาที่ห้องทางซ้ายนะครับ โอ้โห คนมารอเยอะมากนะครับ นี่ครับเราก็ต้องมาคุยกับผู้แนะนำทีฟนะครับ เพื่อที่เราจะต้องไปตีเก็บเห็ดนะครับ เราต้องไปที่เก็บเห็ดนะนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนเป็นโจรได้ไง โอ้โห วันนี้ผมไม่ไหวจริงๆ แหลกมากนะครับ คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้คือ job ผมเนี่ย เดี๋ยวผมอัพ basic อันนี้ให้เป็นก่อน โอเค เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ โอเค นี่ ตอนนี้ผมมาอัพไว้อย่างนี้นะครับ Dex 15 AGI อยู่ที่ 10 นะครับ Strength 15 นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย <coughs> ถ้าผมเปลี่ยนเป็นโจรเนี่ย ผมยังคงเล่นเน้น double attack ไว้ก่อน ก็จะเน้น Strength ก่อนสักพักค่อยมา AGI นะครับ ขอ Strength สัก 30 ถึง 40 นะครับ และ AGI ยาวๆ Dex เนี่ยผมเอาไว้สัก 30 หรือ 20 นะครับ เพื่อให้ตีแม่น นี่เขาก็ทิ้งของกันเต็มเลยนะเนาะเขาอยากทิ้งทิ้งไปไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็โอเค เดี๋ยว part นี้ part แรกนะครับ ผู้บ่าวเป็นแอส เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค และเดี๋ยวไว้ไงมาเจอกันใหม่นะครับ ใน part ที่ 2 นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะพาไปหาดูที่เก็บเวลสไตล์ของนักคุง CON GCaster แล้วกัน วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ